จริงๆแล้วเมนูนี้ก็ ทำอยู่ทุกวัน แต่ก็ไม่ได้ทำในรูปแบบข้าวผัดแบบนี้นะครับพอเห็นในทีวีแค่แว็บผมก็คิดอยู่ว่าเดี๋ยวต้องลองทำเลยคลิปนี้ตั้งใจที่จะมาลองทำกันเลยครับ สวัสดีครับเมนูนี้พอเห็นในทีวีก็คิดว่าไม่ยากอะไรแต่ทำไมเราถึงคิดไม่ออกแค่นั้นเองครับในการผัดแบบนี้มันก็เป็นหน้าเมนูที่เราทำประจำประจำอยู่แล้วครับเพียงแต่ ผัดคนละแบบอย่างที่เห็นก็จะเป็นแบบข้าวผัดแห้งๆส่วนที่เคยทำประจำเลยก็จะเป็นการผัดแบบไข่เยิ้มๆฉ่ำๆราดข้าวทั่วไปนี่แหละครับที่ผมกำลังพูดอยู่คือการผัดผงกะหรี่นะครับตอนที่ดูในทีวีเขาใช้ชื่อข้าวผัดทะเลเดือดถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ผมขอเรียกปกติของหน้าเมนูนี้นะครับคือข้าวผัดผงกะหรี่ จะง่ายกว่าครับเรามาดูวัตถุดิบโดยรวมกันก่อนเลยนะครับของทะเลผมขอลวกไปเลยนะครับเพราะในคลิปเขาก็ลวกเหมือนกันครับคือใช้กุ้งปลาหมึกปลาหมึกกรอบแล้วก็แมงกะพรุนครับส่วนไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ นี่ก็เป็นหน้าของผัดผงกะหรี่ปกติเลยครับผัดพริกหยวกหอมใหญ่แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงส่วนนี้ก็เป็นต้นหอมกับขึ้นช่ายครับข้าวหนึ่งถ้วยสำหรับทำข้าวผัดนะครับ ผมก็จะใส่ผงข้าวผัดไปหนึ่งช้อนพร้อมด้วยใส่สีน้ำพริกเผาสักนิดนึงครับแล้วในข้าวผัดในคลิปก็ใส่ผงกะหรี่ไปที่ข้าวเลยครับส่วนในผักก็จะใส่พริกขี้หนูไปด้วยแล้วก็นมครับนมสดอีกนิดหน่อยก็วัตถุดิบพร้อมแล้วเราก็ไปผัดกันเลยนะครับ ในการผัดของเมนูนี้ก็จะเป็นการผัดแบบข้าวผัดปกติของเรานี่แหละครับ ก็ใส่ไข่ใส่ผักลงไปผัดให้สุกก่อน เพราะส่วนทะเลรวมของผมเองก็ลวกให้สุกก่อนแล้ว รสชาติในการปรุงผมก็ปรุงโดยการใส่รสชาติไปในข้าวไปบ้างแล้วแต่เดี๋ยวก็จะต้องชิมก่อนครับว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวก็จะขอชิมหน่อยนะครับ จะขอชิมรสชาติสักนิดนึง ก็จะอ่อนหวานไปหน่อยนะครับ ผมก็จะตัดน้ำตาลกับเพิ่มเค็มอีกนิดหน่อยเพิ่มด้วยซอสปรุงรสกับซีอิ๊วขาวนะครับ อ่อนเค็มไปนิดนึง แล้วก็จะตามด้วยทะเลเลยครับ เดี๋ยวเราก็มาลองชิมดูนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าในทีวีเขาปรุงแต่งเพิ่มอะไรหรือเปล่านะครับ เท่าที่เห็นอยู่มันก็จะเป็นประมาณนี้ในการทำข้าวผัด ผมก็ลองใช้ผงข้าวผัดดูก็ได้ครับ แต่อ่อนเค็มอ่อนหวานไปนิดนึง ส่วนใครไม่มีผงข้าวผัดเราก็ปรุงซีอิ๊วขาวอะไรเพิ่มเติมเป็นความเค็มในระดับขึ้นมาอีกหน่อย แล้วความหวานที่ต้องปรุงเพิ่มไปครับ เพราะธรรมดาผัดผงกะหรี่ก็ต้องออกมีหวานนิดๆอยู่แล้ว ก็ลองมาชิมกันครับ ข้าวผัดผงกะหรี่ครับ